สนับสนุนโดยง่วนสุน พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
แต่จับก็ไม่บอกให้มันตึงๆ
มาแล้วจ้า เรื่องนี้ต้องขยาย สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับป้าจอย
สวัสดีค่ะคัพเค้ก
สวัสดีคุณผู้ชมทาง Nation TV นะฮะ แล้วก็คุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ Nation Radio คลื่นคนทำงาน และนี่คือปากตลาด
ปากตลาด
วันนี้เปิดรายการด้วยปากป้าจอยนะ
นี่ ใหญ่มาก
เออ
เออเป็น
เป็น Summer Collection
ถูกค่ะ
จะเข้าสู่หน้าร้อนละ
หน้าร้อนเราก็ต้องโชว์แขน
โชว์แขนบ้าง
ล่ำๆของเราหน่อยเออ
แขนบ้างอะไรบ้าง แขนสองสีบ้างอะไรบ้าง
จะบอกทำไมแขนสองสี
อ่ะนะฮะอ่ะ
ดูดิคุณผู้ชมแขนดำกับแขนขาว
อันนี้เป็นเทรนด์ของคนเทรนด์คนไทยป้าจอย เทรนด์คนไทยเป็นเทรนด์สุขภาพดีนะฮะ
ตลกอ่ะ
แต่ขออภัยคุณผู้ชมนิดนึงว่าวันนี้ เอส เอ็ม เอส ของเรามีปัญหากับระบบนิดนึ
อ้าวก็อดคุยกับคุณผู้ชมด
ง ใช่แลิ้วยังไม่ต้องส่งมาจะได้ไม่ต้องเปลืองเงินนะฮะ แต่ว่าก็ดูเราไปเพลินๆขำๆกันได้นะฮะ
ไปไปทาง Facebook ดีกว่า
เออใช่
เออไปทาง Facebook
รายการปากตลาด Nation TV นะฮะ เข้าไปคุยกันในนั้น เดี๋ยวจบรายการเราจะไปเช็คดู
เออแล้วก็
นะ
Twitter ของเราก็ยังใช้ได้อยู่
ใช่แล้ว Twitter ก็ส่งข้อความมาคุยกันได้นะฮะ แต่ Twitter ก็เจ๊งด้วย
ค่ะ ไม่ก็ Twitter เราเรารู้เราอ่านก็ไม่ได้คุยปากตลาดเด้
อ๋อส่งมาหาป้าจอย ส่งมาหาป้าจอยได้นะฮะ ที่แอดสุนันทวดี
เออมาคุยกันในนี้
ส่วนของเค้กก็แอดเค้กนะฮะ C A K E underscore N B C นะครับ
จ้ะ จ้ะก็เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้นะคะใครเป็นใครแล้ววันนี้เราสองคนมาด้วยเรื่องของ
ใช่แล้ว
ขยะอีกแล้ว
มาเป็นเรื่องที่พวกเราชอบ
เราอยู่ในนั้น
ถูกต้องนะฮะ ตอนนี้ก็ได้ดิบได้ดีโผล่ผุดขึ้นมาจากขยะนิดนึง จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไฟไหม้ที่บ่อขยะที่แพร่กษาที่จังหวัดสมุทรปราการนะฮะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อหลากหลายผู้คนที่อยู่ในละแวกนั้น รวมถึงละแวกที่ไกลรัศมีออกมา เช่น ห้ากิโลเมตร สิบกิโลเมตรเนี่ย ก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของควันไฟควันพิษนะฮะ แต่ว่าวันนี้สังเกตได้จากแถวทางเนชั่นของเราเนี่ยควันจะน้อยลง
ดีขึ้นแต่ก็ยังมีกลิ่นบางจางๆมา
ใช่ฮะแต่ว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงน่าจะยังได้รับผลกระทบโดยตรงอยู่นะฮะล่าสุดเมื่อวานนี้กรมควบคุมมลพิษเขาก็ไปตรวจสอบคุณภาพอากาศนะฮะพื้นที่บริเวณโดยรอบบ่อกำจัดขยะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ผลการตรวจสอบตอนสักประมาณ
กลิ่นจางๆ อืม
ห้าโมงเช้าเมื่อวานนี้พบว่าสถานการณ์โดยรวมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยทุกจุดที่กรมควบคุมมลพิษได้ไปตรวจสอบ
ค่ะ
พบว่ามีก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์อยู่ในระดับความเข้มข้นที่ต่ำกว่าเกณฑ์ที่มันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
อื ม
แต่มันต่ำกว่าเกณฑ์ก็จริงแต่ว่าก็ขอเตือนให้ประชาชนเนี่ยช่วยการระมัดระวังอีกด้วยคือแบบว่าอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจเพราะฉะนั้นถ้ามีผ้าผ้าเนี่ยไปชุบน้ำมันเปียกๆเออมาปิดจมูกแต่จะปิดแน่นแน่นหายใจไม่ออก
ทำยังไงอะ เออ แต่ ไม่เราจะบอกว่าไอ้หน้ากากกัน กันที่ทั่วๆไปเนี่ย
ฮะ
ระดับนั้นนะมันไม่กรองฝุ่นระดับกี่ไมครอนนะที่เขาเตือนนะไม่กรอง
อืม ครับ
คุณต้องใช้ระดับที่มันเป็นใยสังเคราะห์
โอ้โห
ที่มันละเอียดเพิ่มขึ้นซึ่งราคาก็สูงขึ้นของ
ต้องเสียเงินซื้อเอง
เสียเงินนี่เราไปซื้อกันมาแล้วน้องๆข้างบนของเราเขาซื้อเขาซื้อมาอันละประมาณห้าสิบบาท
อืม โอ้โหแต่ก็ต้องยอมซื้อเนาะ
เอ อ ใช่ไม่งั้นมันก็ตายแล้วเข้าไปอุดอยู่ในปอดเราอีกหน่อยเราก็ไม่สบาย
ครับเขาก็บอกว่าเตือนด้วยว่าอยากจะให้หลีกเลี่ยงอยู่ในที่โล่งแจ้งนะฮะหรือว่าจะใช้ผ้าชุบน้ำปิดจมูกหากได้รับกลิ่นรวมถึงการไปตรวจสอบค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า
อืม
สิบ ไมครอนซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพทางเดินหายใจนั้นผลการตรวจสอบจากหน่วยตรวจวัดคุณภาพอากาศเคลื่อนที่ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่สำนักงานอบตแพร่กษานะฮะก็พบว่าต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่มันจะส่งผลกระทบต่ออันตรายในร่างกาย
ค่ะ โอ้ยฉันไม่รู้เรื่องหรอกอีไมคอนไมแคนอะไรเนี่ยรู้อย่างเดียวว่าหนึ่งเหม็นสองมีฝุ่น
อืม เพราะฉะนั้นฉันก็กลัวเพราะฉะนั้นฉันต้องหาเอ่อมาปิดจมูกฉันก็ต้องเสียเงินจ่ายเองอีก
เออ ก็แน่นอนก็ฉันต้องรักษาสุขภาพตัวเองนี่ไปรออะไรใครเขาแจกไอ้มากหน้ากากธรรมดาแบบนี้ล่ะ
แจกไม่ทั่วถึงด้วยนะแจกไม่ทั่วถึงด้วยนะ
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะอันนี้เนี่ยเราต้องไปดูส่งเจ้าหน้าที่พวกพวกที่เกี่ยวข้องไปดูงานที่เมืองจีนเพราะเขามีมลพิษ
ครับ
ควันควรอะไรของเขาเยอะ
มีเป็นประจำ
ใช่แล้วก็ตอนนี้เขาก็มีมาตรการเยอะไม่ว่าจะเป็นห้ามโรงงานปล่อยถ้าปล่อยปุ๊บปิดโรงงานเลยเขาก็เขาทำกันอย่างจริงจังคือบ้านเราอย่างที่บ่นกันทุกเช้าเนี่ยก็คือการบังคับใช้กฎหมายไม่จริงจัง
ครับ ครับ
แล้วเมื่อวานนี้ก็มีความพยายามที่ ดี เอส ไอ เขาก็ไปตรวจสอบจะผิดหมดนะคะคนทิ้งและคนอนุญาตให้ทิ้งคนที่ไปเกี่ยวข้องกับการไม่ยอมกำจัดกากอุตสาหกรรม
อืม
ให้มันถูกต้องเออนี่แหละเดี๋ยวเขาจะสืบสาวราวเรื่องให้หมดเลยแต่
อืม เอาจริงๆนะ
แต่ข่าววันนี้เป็นแบบนี้ผ่านไปสองสามวันพอไฟดับมันจะเอาจริงกันไหม
อืม นั่นคือบอกว่าให้เอากันจริงๆนะฮะทำกันจริงๆเข้มงวดกวดขันอย่างจริงๆจังๆเพราะว่าถ้าเกิดไม่เกิดไฟไหม้ปุ๊บนี่นะฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ แล้วเค้กดูเนี่ย
ก็จะมีขยะมาทิ้งกันเรื่อยเปื่อยเลยเฉยแฉะ
เค้กดูถุงนั่นน่ะนะ
อืม
มันรอที่จะคลี่ออกมาแล้วก็คนก็จะไปคุยคุยหาของนั่นแหละ นั่นแหละจะบอกว่าจะทำอย่างเงี้ยไปอีกเรื่อยๆหรือ
ครับ อืม
นะ
อ่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องมาออกมารับผิดชอบนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวใหญ่โตมโหฬารเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีการจัดการกันอย่างเข้มงวดกันเลยทีเดียวมาที่เรื่องราวของพี่น้องชาวนากันบ้างป้าเราติดตามมาตลอดนะฮะเราเคยรายงานไปแล้วพี่น้องจากอุทัยธานีนครสวรรค์ที่นั่งรถอีแต๊กอีแตนกันมาคราวนู้นน่ะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็แกนนำคุณชาดาใช่ไหมก็บอกว่าอ่าพี่น้องกลับบ้านไปคุยกับท่านนายกแล้วท่านนายกรับปากว่าเดี๋ยวจะเอาเงินมาจ่ายให้ผ่านมาเป็นเดือนก็ยังไม่ได้เงินแต่ว่าล่าสุดก็มีการอนุมัติเงิน
แล้วไง
สองหมื่น ล้านบาทเรียบร้อยแล้วเซ็นก๊กเซ็นแก๊กกันออกมาล่าสุดนะฮะชาวนาในภาคตะวันตกจังหวัดราชบุรีและก็เพชรบุรีเนี่ยนะฮะนำโดยคุณระวีรุ่งเรืองประธานเครือข่ายชาวนาไทยภาคตะวันตกแล้วก็คุณสุนทรจำปาหอมชาวนาในอำเภอปากท่อเขาได้นำรถอีแต๊กรถอีแตนกว่าห้าสิบคันไปรวมตัวกันที่บริเวณถนนพระรามสองหน้าหน่วยบริการประชาชนตู้ยามตำรวจทางหลวงวังมะนาวนะฮะเดินทางไปชุมนุมที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเขาบอกไว้อย่างนี้
นี่
จากนั้นวันนี้วันนี้ป้าจอยจะมีเกษตรกรชาวนาจากหลายพื้นที่เดินทางไปรวมตัวเพื่อกดดันเรียกร้องเงินจำนำข้าวจากรัฐบาล
ค่ะ ใช
ถาม่ว่าทำไมพวกเขาต้องมากันอีกในเมื่อเขาเซ็นอนุมัติไปแล้วคุณก็รอที่บ้านสิ
เออ
ตัวแทนชาวนาในอำเภอปากท่อคุณสุนทรจำปาหอมบอกว่าตอนนี้ชาวนาภาคตะวันตกได้เงินจำนำข้าวก็จริงแต่ว่าได้ในจำนวนน้อยมากเมื่อเทียบกับภาคอื
อื่
นๆเอ
ม ไม่ทั่วถึง
อ ฝนตกไม่ทั่วฟ้า
เออ แล้วตอนนี้ป้ายป้ายไม่ได้ป้ายทวงเงินนะจ๊ะป้ายด่าเลยจ้ะ
คือ ฮะ อ่านได้ไหมฮะ
ด่ารัฐบาลอย่าไปด่าอย่าไปอ่านให้คุณผู้ชมอ่านเอาเอง
อ่านไม่ได้ใช่ไหม เออ
ก็คือตอนนี้ป้ายด่าด่ารัฐบาล
ครับ
ถึงความไม่จริงใจในการจ่ายเงินค่าข้าวให้กับชาวนา
ใช่แล้ว
เขาได้ไหม ไม่ได้
คือเขาบอกว่าได้ได้น้อยหรือแทบจะไม่ได้เลยคำว่าได้น้อยหมายถึงว่าถ้าไปเทียบกับภาคอื่นๆผู้ภาษาชาวบ้านคือภาคอื่นๆที่อยู่ในท้องที่ที่สนับสนุนรัฐบาลเนี่ย
เออ เหนือกับอีสาน
เออ
ได้
ประมาณนั้น
นี่แต่ละป้ายเนี่ยที่มันขึ้นกันแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคือคือคือเอาแบบให้ประจานกันเลยอะ
ครับ
ประจานรัฐบาลเลยว่าทำไมทำแบบนี้
กูมาทวงหนี้สงสารกูบ้างนะฮะ
เออแล้วเมื่อวานไม่ใช่แค่กลุ่มนี้เค้ก
ครับ
มีกลุ่มรถอีแตน ที่ใช้ถนนรามอินทราน่ะผ่านเข้าไปเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปที่กระทรวงการการพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์อีกชุดหนึ่งเหมือนกัน
ครับ อืม ก็มารวมตัวกันนะฮะก็มาเรียกร้องนี่แหละมาเรียกร้องในเรื่องของเงินจำนำข้าวโดยบอกว่าจะไม่ยอมกลับจนกว่าจะได้เงินค่าข้าวหรืออาจจะต้องแตกหักก็ต้องยอมนะฮะเขาพูดอย่างนี้ก็เลยก็เดี๋ยวรอดูกันว่า
อ่า อืม นี่ อีแต๊กอีแตนเหมือนกันแต่อันเนี้ยเขามาเอง
เออ มาเอง
ไม่ต้องมีใครนำ
มาเองแล้ว
ชาวนานำกันเองเออไม่อันนี้นักการเมืองไม่มีนะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีนักการเมืองนำอันนี้ของจริงอ่า
ของจริง <laughs> อันนี้เอาจริง
เพราะนักการเมืองไม่ได้ปลูกข้าวพี่น้องชาวนากลุ่มนี้ต่างหากที่ปลูกข้าว
เออ ครับ
เออไม่ใช่อีแต๊กอีแตนมีแต่ภาคเอ่อจังหวัดอุทัยธานีนะจ๊ะ
อ่าเอาใจช่วย ภาคอื่นก็มีนะรัฐนี้เป็นราชบุรีแล้วก็เพชรบุรีนะฮะ
เออ ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราดูกันว่าทางรัฐบาลจะจัดการปัญหานี้อย่างไรนะจ๊ะ
เอาเหรอรัฐบาลจะจัดเหรอวันนี้เขาจะชี้แล้วไม่ใช่เหรอ
จะชี้แล้วจะชี้แล้วใช่ไหมฮะ
ฮะวันนี้วันศุกร์อ่ะ เออ
อ่านี่ป้าจอยจำได้ไหมเรื่องราวของปปชกับท่านนายกรัฐมนตรีในเรื่องของการชี้มูลความผิดคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวที่นายกขอเลื่อน สี่สิบห้า วันแล้วปปชบอกไม่ได้ให้แค่ สิบห้าวัน
อืมอืมอืม
แทนที่จะเอาเวลาตรงนี้นะฮะสิบห้าวันเนี่ยไปเตรียไปเตรียมรวบรวมหลักฐานอะไรต่างๆนานา ล่าสุดทนายของท่านนายก
ไปกินก๋วยเตี๋ยวไงไม่เตรียมไม่เตรียมเอง
ล่าสุดทนายของท่านนายกนะฮะก็ไปที่ปปชอีกรอบหนึ่ง
ไปทำไม
ไปทำไมเขาไปไม่ทีนี้ไม่ขอเลื่อนละไปยื่นคำร้องต่อปปชขอคัดค้านการแต่งตั้งนายวิชามหาคุณกรรมการปปช
ขอเลื่อนเหรอ
เป็นประธานคณะอนุกรรมการไต่สวนคดีทุจริตจำนำข้าวเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มั่นใจต่อคุณวิชา
เดี๋ยวนะ
เออ
คุณทนายท่านนี้ชื่อว่า
คุณนรวิทย์
นรวิทย์ล่าแหล่ง
ใช่แล้วฮะ
ที่เป็นคนได้รับมอบอำนาจจากคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยให้ไปดำเนินการเรื่องนี้
ครับ บอกว่าไม่เอาไม่เอาวิชามาหาคุณไม่เอา เพราะว่านายวิชาเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งโดยท่านนายกเนี่ยอันนี้เป็นคำพูดของทนายนะฮะบอกว่าโดยท่านนายกมองว่าบทสัมภาษณ์มีอคติเหน็บแนมกันแนกกันแหนถากถางดูหมิ่นเย้ยหยันท่านนายกรัฐมนตรีจึงขอใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นะฮะไป บอกว่าไม่เอาเอาเป็นคนอื่นแทนได้ไหม
เนี่ย โอเค อันนี้เนี่ยไม่ไม่บังอาจไปไปยุ่งเกี่ยวนะแต่เราจะเราจะเทียบแบบนี้เค้ก
อือฮึ
เค้กเป็นนักกีฬาเค้กเล่นอะไรมาบ้างวอลเลย์เล่นไหมโอเคเอาแค่วอลเลย์บอล
อ่า วอลเลย์บอล เอาไม่ฟุตบอลด้วยเหรอ
เออฟุตบอลด้วยก็ได้
เออฟุตบอล
เค้กเล่นวอลเลย์บอลเนี่ยนะเวลาเค้กจะลงแข่งโค้ชเป็นคนเลือกให้เค้กลงแข่งถูกป่ะ
ใช่
แล้วเค้กเลือกกรรมการได้ไหม
เลือกไม่ได้สิถูกไหมกรรมการเขา
<laughs> รู้เรื่องยัง
กรรมการเลือกได้ไงล่ะ
รู้เรื่องยังรู้เรื่องยังเนี่ยป้าบอกแค่เนี้ยป้าไม่บอกอย่างอื่นหรอก
เออ ถ้าเลือกกรรมการปุ๊บเขาก็หาว่าเราไปล็อบบี้ละ
จบไหม
ก็หาว่าเราต้องมีอะไรตุกติกละ
ก็จบไหมก็เนี่ย
หรือต้องหาว่าเราแบบเฮ้ยเราต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งไม่บริสุทธิ์สำหรับตัวเราแล้ว
ถูก เพราะฉะนั้นเวลาจะเป็นการแข่งขันหรือจะเป็นอะไรเนี่ยนะ
อืม
หน้าที่ใครหน้าที่มันนะจ๊ะ
ฮะ
คุณเป็นนักการเมืองคุณก็ทำงานการเมืองไป
ครับ
ศาลท่านก็ทำงานของศาลท่านไปปปชคือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติมีหน้าที่ตรวจสอบอะไรไม่ถูกไม่ต้องก็ชี้ออกมา
อืม ครับ ฮะ
แล้วแหมพูดไม่รู้กี่ร้อยรอบก่อนหน้านี้เนี่ยเขาทัดทานคัดค้าน
ก็ไม่ฟัง
พยายามดึงลงดึงลงก็ไม่เอา
ฟังไหมล่ะ
ก็มุทะลุดุดันจะทำพอเรื่องมันมาถึงขั้นนี้ดันมาร้องขอว่าไม่เอาอ่ะปปชท่านนี้มีอคติ
ไม่อคติ
คิดอะไรฮะคิดอะไร
อืม คือถ้าคุณมั่นใจว่าคุณถูกต้องจริงหลักฐานแน่นเวอร์จริงหอบมาเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดปปชท่านนี้วินิจฉัยว่าคุณผิดทั้งที่คุณมีหลักฐานแน่น
อืม อืม เออ
ก็ไปเอาผิดกับปปชท่านนั้นถูกไหม
ถูกทีนี้ถ้าเรื่องนักกีฬายังไม่เคลียร์เอาเรื่องตอนเราเป็นนักศึกษานักเรียนก็ได้
เออ ฮะ
จะสอบสมมุติอาจารย์อาจารย์ท่านอาจารย์ท่านเนี้ย โหดมากเลยให้เกรดยากมากเลยสอบมีทั้งออรัลมีทั้งอะไร
ฮะ ไปทำเรื่องร้องผอ.ขอเปลี่ยนอาจารย์คุมสอบ
ขอเปลี่ยน
ได้ไหมล่ะ
ไม่ใช่คุมสอบอาจารย์ประจำวิชาแกทำได้ไหมแขก
อืมจะได้เหรอ
อ่านี่ไง
อาจจะโดนไล่ออกด้วยซ้ำ
อ่านี่ไง
อืม
เราก็เทียบกันแบบนี้เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีมันมีหน้าที่ของเขาอยู่อะ
ครับ
แหมวันนี้ดิฉันก็เชื่อว่าคุณผู้ชมของดิฉันคันไม้คันมือ อยากเขียนอยากเขียน
โอ้ยเสียดายเนาะเสียดายนะ เอส เอ็ม เอส ส่งมาไม่ได้แหมระบบเราเสียนิดนึงแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนี้เขาไปยื่นนะฮะเขาบอกว่าจะไปยื่นหนังสือทวงตามประเด็นที่เคยขอตรวจเอกสารเพิ่มเติมเพราะว่าที่ท่านนายกได้ไปสี่สิบเก้าแผ่นท่านบอกว่ามันไม่ครอบคลุมมันไม่พอ
เออ น้อย โถ่
จะขอเพิ่มเติม
ย อันนี้ก็เหมือนกันข้อสอบจะมาขอข้อสอบ
ไม่ไม่ ไม่แต่ว่าปปชบอกว่าโอเคได้เดี๋ยวให้
<laughs> เออ
อยากขอใช่ไหมโอเคได้เดี๋ยวเอาให้
ถ้า นี่ขออนุญาตค่ะคุณปปช
อ่าฮะ
ถ้าจะเพราะฉะนั้นห้ามทนายแล้วนะให้มาเอง
เออ โอ้แต่ว่าตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้เป็นทนายตลอดเวย
มาเองเลย มาเองสิ
แหมแต่ป้าต้องเข้าใจท่านนายกเจ็บข้อเท้าอยู่
อืม อ๋อเจ็บข้อเท้า
วีลแชร์ที่ปปชอาจจะไม่มีเส้นทางให้ให้วีลแชร์เข้าไปก็ได้ป้าต้องเข้าใจณจุดนี้
เหรอคะ แหม
ป้าไม่เคยนั่งวีลแชร์ป้าไม่รู้ซึ้ง
ไม่นั่งหรอกแข็งแรง
เออ
กระดูกแคลเซียมดีแข็งแรง
มีคนไปตั้งข้อสังเกตอินเทอร์เน็ต
ว่า
ว่ารองเท้าคัชชูที่ท่านนายกใส่น่ะบอกว่าถ้าเกิดข้อเท้าแพงจริงอ่ะรองเท้าคัชชูแบบนี้ใส่ไม่ได้ คนก็ช่างไปตั้งข้อสังเกตกันนะฮะเอาจริงๆป้ามีการเป็นวงกลมตัวแดง บอกคัชชูรองเท้าคัชชูที่ท่าน
มันมีส้นแหลมๆ
เออบอกว่าถ้าเกิดคนที่ข้อเท้าแพงจริงเนี่ย
เออ อืม
คัชชูตรงเนี้ยใส่ไม่ได้เขาก็ว่ากันไป
โอ้ยจะถ้าถ้าเราเราเจ็บขาข้อเท้าเราเราเอาตัวเรานะเราใส่ผ้าใบ
อืม เค้กไม่ใส่รองเท้าเลยจ้ะ
เราใส่ผ้าใบนะ
เออ
เราใส่แบบนักกีฬามาทำงานเลยนะ
เค้กจะแบบว่ามีผ้าหุ้มแล้วเค้กไม่ใส่รองเท้าเลยจ้ะ
เพราะ
ก็มันเดี๋ยวมันจะจงจะเจ็บมันไม่สะดวกสะดวกไงแต่มีคนไปวงกลมจ้ารองเท้าคัชชูอันนี้คนที่เจ็บเท้าจริงๆใส่ไม่ได้นะจ๊ะมันจะมีเกี่ยวกับกระดูก
เออ เออเอา ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้ยี่สิบเอ็ดมีนาคมฮะ
วันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ปปชเขาตั้งอนุไต่สวนใช่ไหมล่ะ
อ
นั่นแหืละ
มอ่ะก็นักข่าวถามด้วยเมื่อวานนี้ทนายที่จะไปหาปปชถามว่าสรุปแล้วคุณทนายคุณทนายคะคุณทนายคะท่านนายกจะมาเองไหมคะหลังจากนี้สิบห้าวันทนายใส่หัวไม่ตอบ
นั่นแหละ อันนั้นเป็นเรื่องจำนำข้าวแต่วันนี้เนี่ย
อืม
ไอ้เมื่อวานเนี่ยทำไมไม่มีข่าวเขาชี้มูลสวนิคม
เมื่อวานนี้ นี่ไงนี่ไงมีมาแล้วนี่ไงป้า
มาว่าเลย
มาเรื่องราวของปปชนะฮะเมื่อวานนี้เขามีมติเอกฉันท์ชี้มูลความผิดและให้ถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชนะฮะประธานวุฒิสภาหลังจากที่มีการพิจารณาสำนวนไต่สวนตามคำร้องของสมาชิกรัฐสภาว่า
อืม ค่ะ
คุณนิคมนะฮะใช้อำนาจหน้าที่มิชอบและขัดต่อรัฐธรรมนูญจากกรณีร่วมกันแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาของสว
ค่ะ
ก็ทำให้คุณนิคมเนี่ยนะฮะต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่โดยทันที
เมื่อวานนี้พอพอทราบเรื่องก็นักข่าวก็ไปถาม
ครับ
คุณนิคมคุณนิคมสปิริตนะ
อ่า โอเค
ยอมรับสิ่งที่ศาลเนี่ยชี้ออกมา
ยอมรับ ครับ
ก็จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไป
ครับและปปชก็จะเตรียมส่งความเห็นเรื่องนี้นะฮะไปยังวุฒิสภาโดยที่จะมีการเตรียมไต่สวนในคดีอาญาต่อส่วนกรณีอีกท่านหนึ่งคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภาปปชก็บอกว่ากำลังดำเนินการไต่สวนอยู่เพราะมีรายละเอียดแตกต่างกันแต่ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่าย
อืม แต่วันนี้ก็มีเรื่องเลือกตั้งใช่ไหมล่ะ
ใช่เลือกตั้ง
โมคะไม่โมคะ
สองกุมภาจะเป็นโมฆะหรือไม่
เออ แต่มีบทวิเคราะห์ออกมาแล้วว่าน่าจะออกไปทางไหนนะแต่เราก็รอละกันสายๆบ่ายๆก็จะมีอัปเดตให้ทราบนะคะ
เออ ครับ ประเด็นการเมืองร้อนแรงเนาะ
เดี๋ยว ร้อนก็เขาบอกไงเรื่องมันเดินมาถึงเดือนมีนาและพอรอยต่อเมษาช่วงสงกรานต์เค้กเอ้ยสังเกตไหมสงกรานต์ทีไรเรื่องมีเรื่องร้อนทุกที
ฉันไม่ได้ไปเที่ยวทุกที
เออแต่ไม่เคยได้เที่ยวเลยหลายปีแล้ว
อยู่วุ่นวายกับเรื่องของการเมืองนี่แหละฮะ
หลายปีก่อนก็ตรงดินแดงอ่ะเออปีสองสามปีที่แล้วก็ตรงเซ็นทรัลเวิลด์
อืม อ่ะเดี๋ยวรอดูต่อไปว่าเหตุการณ์บ้านเมืองของเราจะเป็นอย่างไรนะฮะอ่ะไปที่เรื่องราวของ คนที่ทำผิดกฎจราจรกับตำรวจกันสักนิดหนึ่งป้าจอย
ของคู่กัน
อ่าในโลกออนไลน์ตอนนี้ก็มีการแชร์คลิปจากคนที่ใช้ชื่อว่าหนึ่งความเหงาบนดาวเคราะห์น้อยเออชื่อ
เอ้ ยชื่อพ่อคุณเลย
เอ่ออ้างว่าถูกตำรวจย่านมหาชัยรีดไถเงินจากการทำผิดกฎจราจรคือท่านนี้นะฮะเขาไม่ได้สวมหมวกนิรภัยป้า
เหรอ เออผิดไหมผิดอ่าผิดไหมผิด
ไม่ ผิด ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกแหละผิดเพราะตำรวจโบกเรียกมาไม่ได้สวมอ่ะก็ต้องเขียนใบสั่ง
ใช่ ฉันเนี่ยจะบอกว่าถ้าเราเนี่ยทำถูกกฎเขาก็ไม่ยุ่ง
อืม
เออเท่านั้นแหละ
อ่านะฮะต่อเหตุเกิดประมาณสักเก้าโมงเช้าขณะที่ท่านนี้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานก็ถูกตำรวจเรียกเพราะว่าไม่ได้สวมหมวกนิรภัย
อืม อ่ะ แล้วแล้วก็มีคนถ่ายคลิป
ใช่ตำรวจก็ขอต่อรองบอกว่าเออเจ้าตัวเนี่ยก็ขอต่อรองว่าโอ้คุณตำรวจยึดใบขับขี่ไปแทนได้ไหม
ตังล่วง เหลือเท่าไหร่ร้อยนึงค่ะ
แต่ตำรวจยืนยันว่าขอค่าปรับสองร้อย
อ่า
แต่สักพักเขาบอกว่าผมมีแค่ร้อยเดียวอ่ะขอได้ปะให้ได้ปะ
อ่า
ตำรวจก็โอเคมายัดเงินไว้ที่บริเวณพุ่มต้นไม้เกาะกลางถนนแล้วก็ปล่อยไป
ขอเป็นใบขับขี่ยึดได้ไหมคะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้เขาไม่รับไม่รับด้วยมือตัวเองแล้ว เอาไปซ่อนตามต้นไม้แล้วไปหยิบเอาทีหลังเงี้ยเหรอ
อ่ะดูตามคลิปไปเลย
เอาลองดูซิ นี่ตำรวจแตงโมเนี่ยพุงโตโต
ใบขับขี่รถยนต์ได้ไหม
เห็นหน้าไหม
หมายถึงว่ามีแตงโมอยู่ในท้อง
รถยนต์ไม่ได้
อ๋อ
โอเคไปก่อน
หมดกันนะดาบเฮ้ย
หน้า
มัวหมอง
สารคาม หน้าธนาคารเที่ยง โอเค
ชื่อด้วย
ขาอุ้ยล่วงล่วง
เออไอ้คนถ่ายคลิปคนนี้มันเก่งนะ
อะไรนะคะ
ครับ
ปรับครึ่งราคาไป
อ๋อครึ่งราคา
อ่าไม่ต้องยึดใบขับขี่
มันคงทนไม่ไหวจริงๆแล้วน่ะ
ครึ่งราคาไม่ต้องยึดใบขับขี่
โดนกันบ่อยจนกระทั่งรู้แล้วว่ามาตรงเนี้ยต้องโดนเรียกแน่นอน
แล้วตำรวจเขาไม่รู้หรอว่าโดนถ่ายคลิป
ตายแล้ว ครึ่งราคาไม่ต้องยึด
ฉันว่าไม่รู้
โอ้โห
ใบขับ
คุณเอ้ย
เค้กเดี๋ยวนี้มีกล้องสารพัดแบบนะจ๊ะกล้องปากกาก็มี
เออเว้ยเฮ้ยตำรวจมหาชัย
ครึ่งราคา
อนาคต
เออ
แต่ ป้า
ร้อย
แต่แต่ถ้ามีตำรวจแบบนี้ต้องถ่ายไว้เอาไปเอาไปออกจากระบบราชการเพราะตำรวจดีเขาไม่ทำแบบนี้
จอย ใช่ ป้าจอยดูเขาถือแบงค์ร้อยไปละ
ทำไมต้องยัดอ่ะ
ยัดไปดิยัดไป
ถือแบงค์ร้อยจะไปวางไว้ที่พุ่มไม้ละ
โหยพี่
ไปวางไว้ที่พุ่มไม้แล้วไปเลยเสียงตำรวจบอก
หนึ่งร้อยนะคะปรับแล้วแล้วก็ไปเลย
ไอ้นี่มันบรรยายด้วยมันฉลาดมากนะคนถ่ายคลิปคนนี้เก่งมาก
เออ อ่าอ่ะก็นี่แหละฮะก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะโดนผู้บังคับบัญชาเรียกตรวจสอบแล้วป้าแต่เชื่อไหมเรียกตรวจสอบเพราะถ้าเป็นข่าวปุ๊บอ่ะเดี๋ยวให้พักราชการพอข่าวเงียบกลับมาทำงานต่อถูกูไหมแล้วก็โบกต่อดักต่อเก็บเงินกันต่ออาจจะมีพลิกแพลงรูปแบบใหม่ไม่ได้เสียบตรงต้นไม้ละอาจจะแบบเฮ้ยถังขยะตรงนี้ไปทิ้งไปทิ้งขยะสิ
อ่า ถ กถูก ถูก ถูก คือมันมีรูปแบบเยอะแยะ
เออ
รูปแบบอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ต้องยอมรับว่ามีมีจริงไหมมี
มี
รับสวยรีดไถมีจริงไหมมีและถ้าไม่รีบกำจัดคนก็จะไม่รักตำรวจไปเรื่อยๆ
ใช่แล้วนะฮะ
นะ
คดีนี้เกิดขึ้นแถวย่านมหาชัยนะจริงๆมันมีทุกที่แหละถ้าเกิด
อืม
เออมันน่าจะถ่ายคลิปอย่างนี้มาเนาะ
ใช่ ก็นี่ไม่ไม่ยากกดเลยค่ะ แล้วก็ทำท่านู่นนี่นั่น เดี๋ยวนี้หลักเราต้องการหลักฐาน
อืม
ถ้าไม่งั้นนะเดี๋ยวก็ดิ้นไปอีก มีคลิปกันโจ่งแจ้งหลายกรณียังจับตัวกันไม่ได้เลยจ้า
ใช่แล้ว ครับ
รู้หมดใครยิงใครทำอะไรก็ยังจับไม่ได้เลยจ้า
เออไอ้มือปืนป๊อปคอร์นเนี่ยมันปิดหน้าหนาๆเนี่ย
มันจับได้
จับได้แต่อีที่มันมีกล้องวงจรปิดเห็นหน้าชัดเจนที่แถวอนุสาวรีย์ยังจับไม่ได้
จับไม่ได้ ตรงวัดศรีเอี่ยมก็จับไม่ได้
เออเออ
จออย่างนี้เลย หน้าชัดกว่าอีก หน้าก็ไม่ได้ปิด
อืม
กี่มาตรฐานประเทศเรา
ร้อยแปดมาตรฐานนะฮะอ่ะอีกหนึ่งเรื่องก่อนที่เราจะไปพักเบรกกันมาจอยเรื่องราวความสุขกับคนไทยเขามีผลสำรวจเนื่องในวันความสุขสากล
เหรอ วันอะไรนะ
วันความสุขสากล
อ้ามีด้วย
สหประชาชาติ ยู เอ็น เนี่ยเขาประกาศให้วันที่ ยี่สิบ มีนาคมของทุกปีเป็นวันความสุขสากลนะฮะแล้วก็ได้สำรวจระดับความสุขใน
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบหก ประเทศทั่วโลกในปี ห้าสาม ปี ห้าห้า ห้าสาม ห้าสี่ ห้าสาม ปี
อืม
พบพบว่าประเทศที่มีความสุขอันดับหนึ่งในโลกก็คือเดนมาร์ก ส่วนไทยของเราอยู่ในอันดับที่
อืม
สามสิบหก
โอ้โห
ของโลกนะฮะแต่อยู่ในอันดับที่สองในอาเซียน
ค่ะ
รองจากสิงคโปร์
เขามีตัวปัจจัยอะไรบ้างที่บอกว่าประเทศไหนมีความสุขประเทศไหนความสุขเยอะความสุขน้อยอ่ะ
อ่าปัจจัยที่เขาวัดก็คือรายได้การมีงานทำความสัมพันธ์ที่ดีและความไว้วางใจกันในชุมชน
อ๋อ เออนี่สำคัญ
การมีค่านิยมที่เอื้อต่อความสุขและก็ศาสนาสุขภาพกายสุขภาพจิตความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวการศึกษาความเท่าเทียมกันทางเพศและก็สังคมอันนี้เขาเอามาวัดหมดเลยนะฮะ
อืมอืม
ซึ่งหนึ่งในองค์ประกอบที่สำคัญก็คือความสุขในครอบครัวเฉลี่ยอยู่ที่
ค่ะ
เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด คะแนนจากคะแนนเต็ม เก้า คะแนน
ค่ะ
ในประเทศไทยของเราจังหวัดที่มีความสุขในครอบครัวมากที่สุดอันดับที่หนึ่งก็คือจังหวัดยโสธร
ฮะ
เออ
ยโสธรโอ้นี่เนี่ยเดี๋ยวดูเมืองเขาสิ
แล้วที่ ยโสธรป้าจอยแล้วหนึ่งในอันดับหนึ่งในห้านะฮะที่เราสำรวจมา
เออ
อีสานติดสามในห้า
มีความสุขน่าอยู่อีสานน่าอยู่มาก
เออ อันดับหนึ่งยโสธรใช่ไหมอันดับสองสุรินทร์อันดับสี่นครพนมอ่าอีสานอย่างเงี้ย
อืม อืม เออ ใช่ อีสานน่าอยู่มาก แล้วก็ถ้าไปไกลมากกว่าเรื่องของความสุขเนี่ย ก็คือเป็นเมืองน่าอยู่เนี่ย
ครับ
ก็จะแถวอยู่หนองคายได้เป็นเมืองน่าอยู่
อืม หนองคายนครพนมอย่างเงี้ยที่เขาอยู่ตามริมโขงแล้วคือมันไม่ได้มีความวุ่นวายอะไรมาก
เออ สภาพชีวิต สบายชิลเหมือนสายน้ำอย่างนี้ไง
ครับ
แล้วก็ในส่วนของปัตตานีก็ติดนะจ๊ะ เป็นจังหวัดที่มีคะแนนมีความสุขน้อย
อืม
จังหวัดที่มีความสุขน้อยมีสามอันดับ คือสมุทรสงคราม
ครับ
ปัตตานี แล้วก็สระแก้ว
อืม
เออ
นะฮะ
สมุทรสงแต่ถ้าให้มองเนี่ยนะ สมุทรสงครามนี่ก็อาจจะมีคน พม่าเยอะ
เอ อี ซี
ต่างด้าวเข้ามาอยู่ อาจจะมีความไม่ไว้วางใจ เพราะมันมีดัชนีไว้วางใจด้วยใช่ไหมล่ะ
ครับก็ไปโรงพยาบาลแถวสมุทรสงครามสิเข้าไปในโรงพยาบาลแล้วนึกว่าเราอยู่ต่างประเทศ
อืม เออ ตู้เอทีเอ็มเอทีเอ็มเป็นภาษาพม่าหมดเลยนะ
จริงเหรอไม่เคยไปกดเงินแถวนั้นก็เลยไม่ค่อยได้รู้
เอ้ยจริง จริงงงเลย ฉันลงไป เฮ้ย ภาษาอะไร
นี่แหละเป็นการ
มีอังกฤษกับพม่า ก็ต้องเอาอังกฤษ
นี่เป็นการเตรียมความพร้อมของบ้านเราไงป้าจอยเตรียมความพร้อมสู่ เอ อี ซี สวัสดีอาเซียน
อาจารย์
นะฮะนี่แหละเป็นความพร้อมของประเทศไทย นะเขาบอกอย่างนี้ครอบครัวมีเวลาให้กันอย่างเพียงพอมีสุขภาพดีออกกำลังกายประจำนี่แหละคือปัจจัยที่ส่งให้คนไทยมีความสุข
อืม ค่ะ
แนะนำวิธีการสร้างความสุขสำหรับประชาชน
เออทำยังไงทำยังไงว่ามา
ออกกำลังกายวันละสามสิบนาที
สามสิบนาทีไหม
ทำนี่ แล้วก็ก่อนเข้านอนทุกคืน
<laughs> ไม่ออกกำลังกายมันทำให้สมองเราปลอดโปร่ง
มันหลั่งสารนี่ไง
ได้โล่งเลย
สารแห่งความสุขออกมานะฮะแล้วก่อน่เข้านอนทุกคืนลองทบทวนสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน
ใช เอออันนี้ฉันทำเขียนเขียนวันนี้เรื่องอะไรดีที่สุดตลอดทั้งวันเนี้ยอะไร
ทำไหม เปียแชร์ได้มือที่หนึ่ง
ไม่ใช่ กิน
อ๋อ ก็ถือเป็นความสุขอย่างหนึ่ง
<laughs> ความสุขของฉันคือการกิน
นะฮะแล้วก็ให้เวลาพูดคุยรับฟังคู่ครองเพื่อนสนิทอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงในทุกๆสัปดาห์
ชั่วโมงเลยเหรอ
ทุกๆสัปดาห์
อ๋อเหนื่อย
ไม่ใช่ทุกวันทุกๆสัปดาห์เฉลี่ยเอา
<laughs> อ๋อ
นะฮะแล้วก็ปลูกต้นไม้ต้นเล็
อืม
กๆตั้งตามโต๊ะเนี่ยเออแล้วก็ลดเวลาดูทีวีลงครึ่งหนึ่ง
เออเออเออ อันนี้ฉันทำฉันไม่ดูเลยกลับบ้านฉันไม่ดูอะไรเลย
เออ นะฮะก็เอามาฝากกันดัชนีสร้างความสุขอยากจะมีความสุขกทมไม่ติดฝุ่น
เออ เยี่ยม
ถ้ากทมอยากมีความสุขต้องทำอะไรแบบนี้เยอะๆนะ
<laughs> ใช่แล้วเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะอย่างตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยเจอพวกเรามีความสุข
ใช่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะฮะคุณผู้ชมช่วงหน้าบ้านเมืองของเราตอนนี้หลากหลายพื้นที่หลากหลายโรงเรียนเขามีรถรับส่งนักเรียนดีต่างๆนานาแต่บางประเทศเด็กนักเรียนลำบากมากอยากไปเรียน
ค่ะ มาดูมาดูวิธีการเดินทางไปโรงเรียนของน้องของประเทศเวียดนาม
เออเป็นอย่างไร
เขาเดินทางไปยังไง
นะสักครู่กลับมาติดตามฮะ